เยอะเจ้า
อืม
ท่วมเยอะมาก
แล้ว เป็นได้เฮาได้รับผลกระทบอย่างพ้องครับ
ก็บ่ได้ขายของแล้วเจ้าปิดไปหลายวันนะเจ้าประมาณ15 วันแล้วเจ้า
อืมเคยเจอน้ำนักๆอี้ก็ครับ
เจ้า บ่เคยเจอกำเตือเจ้าตั้งแต่มาอยู่นี่นะเจ้าบ่เคยเจอจะอีกำเตือเจ้า
อืม อืม อืม
ยังบ่เคยเจอแบบนี้เลยนะเจ้า เจ้า
อืมอันนี้กะว่าแหมกี่วันครับจะได้กลับมาเปิดนี่
โอ้ ก็ยังบ่ฮู้นะถ้ามันฝนมันเติมลงมาแหมก็คงจะไม่ได้ขายนะเจ้า คงจะไม่ได้ขายไปแหมหลายวันแต่ถ้าบ่มีฝนนี่เนาะมันก็ถ้าจะลงไปอยู่เจ้าน้ำนะ
อืม อืมแต่ลงเร็วหรือลงจ้าครับ
เจ้า ลงจ้าจ้าเจ้าจ้าลงไปน้อยเดียวเนี่ยยังท่วม10 กว่าวันลงไปน้อยเดียวอะเจ้า
อืม
ลงไปน้อยเดียว
ช่วงนี้ก็ อยู่กินที่ไหนครับนี่
<laughs> ก็เดินออกไปถนนนอกคุณได้อยู่เจ้า
อืม
เดินออกไปได้อยู่แต่รถนี่ไปบ่ได้ละเจ้ารถก็จอดอยู่เนี่ยบ่ได้ลงมาตัน
ในบ้านอืม ในบ้านอยู่อาศัยได้ครับ
รถเอาลงไปบ่ตัน อยู่จันบนได้อยู่เจ้าอยู่จันบนได้อยู่
แล้วจันหลุ่มแนะนำ
จันลมนี่บ่ได้ละเจ้า จันลมอยู่บ่ได้
นะ ท่วมสูงเลยครับ
เจ้าบันไดขั้นที่สองละเจ้าตั้งลมที่ปืนบ้านนั่นนะเจ้า
อืม เป็นได้อี้มาเป็นกี่วันแล้วครับ
ประมาณ15-16 วันแล้วเจ้าถึงวันนี้เนาะแต่ที่เสาร์อาทิตย์มา
อืม เดือดร้อนขนาดนักอ่ะ
เจ้าเดือดร้อนขนาดนั้นเจ้าไม่ได้ทำมาหากินเนาะไม่ได้ขายของอ่ะ
อืม
เจ้า
ครับว่า ถ้ากลับมาขายนี่เห็นหลายวันนะครับก็จะเปิดนะ
เจ้าเจ้าหลายวันอยู่เจ้ากว่าจะทำความสะอาดอย่างเนาะ มันตอนนี้มันน้ำมันลงไปน้อยเดียวอยู่เจ้า
อืม
ก็จะถ้ามันลงไปเขาก็จะต้องทำความสะอาดให้มันหลายวันอยู่
ครับ
ก็จะได้ขายเนาะ
ทำไมปีนี้มันถึงท่วมหนักขนาดนะครับ
ก็บ่ฮู้นะเจ้าน้ำตั้งเหนือมันก็ถ้าจะลงมาสมทบกันนี่ก้าเจ้า
อืม
มันเพราะมันนี่มันเป็นแอ่งน้ำเนาะมันระบายไปตั้ง ใดก็บ่ได้ได้นะเจ้ามันก็ตึงอยู่นี่เลย
อืม